สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิวแม่เหล็กแต่ไม่รู้จะรีวิวยังไงดรโก้ช่วยเด็กจิ๋วหน่อยได้ไหมคะ
โอเคครับเอามาจากไหนครับเนี่ย
เออเด็กจิ๋วก็ไม่รู้เหมือนกัน มาจากฮ่องกงมัน
เอาฮ่องกงนะครับโอเคเล่นไงเนี่ยมีแม่เหล็กกี่อันเอ่ยมีหนึ่งสองสามสี่ไอ้นี่แม่เหล็กว่าไม่รู้นะน่าจะใช่นะ
ห้าหก
ใช่โอเคเอาแกะดูแล้วกัน
แล้วก็มีเจ็ดแป
เดี๋ยวก่อน
ด
เด็กจิ๋วเคยรู้จักเรื่องแม่เหล็กไหมเนี่ยรู้จักว่าแม่เหล็กมันมีขั้วอะไรรู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักโอเคเลยท่านเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันดีกว่าวันนี้เราแกะกันนะ
เย้ ขั้วบวกขั้วลบเหรอคะ
เขาเรียกขั้วเหนือขั้วใต้ค่ะ
ฮะ
ขั้วเหนือขั้วใต้ อ่ะเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมเขาเรียกอย่างนั้น
ขั้วเหนือ แล้วก็มันมีหลายแบบจนเด็กจิ๋วปวดหัวเลย
นี่เห็นเขาทาสีอย่างนี้เขาทาสีว่าสีน้ำเงินเนี่ยเป็นขั้วหนึ่งอย่างเช่นอันนี้เขาสีน้ำเงินตรงนี้มีตัวตัวสอนอะไรเนี่ยเห็นไหม
S E S
S ย่อมาจาก South แปลว่าใต้
ฮะ
N N นี่ตัว N ย่อมาจาก North แปลว่าเหนือจากขั้ว
โอ้ มีตึ๊ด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 
อ่าโอเค ไหนลองเอาเอาสี
นี่มันติด หู
สีน้ำเงินใกล้น้ำเงินใกล้กันที่เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ มันดิ่นไหม สีน้ำเงินกับน้ำเงินรู้สึกว่ามันจะหนีกันไหม เห็นมันหนีปะ
มันเกลียดกันเลยนี่มันติดได้แล้ว
ใช่ นี่เราปล่อยสิลุงโก้จะลองเอาไปไล่ดูสิ เห็นปะ มันหนีแล้วมันพยายามจะเอาสีแดงเข้าหาปะ คือแม่เหล็กเนี่ยมันมีสองขั้วใช่ไหม ถ้าขั้วที่เหมือนกันมาใกล้ๆกันมันจะผลักกัน แต่ถ้าเกิดเอาขั้วที่ต่างกันเห็นไหมสีแดงกับสีน้ำเงินใกล้กันแล้วมันจะดูดนะดูดนี่ ปะ น้ำเงินมันจะดูด ถ้านี้สีแดงใหม่ มันจะหนีอีกแล้วเห็นปะ
นี่ไง
หนีขั้วเหมือนกันจะผลักและขั้วต่างกันจะดูดเข้าหากัน
ว้า
มันเป็นอย่างนี้อันนี้หลักการของแม่เหล็กเนาะ
ว
นี่อ่าดูต่อไปนี่ แดงกับน้ำเงินจะดูดกันไหม แดงกับน้ำเงินประกบกันจะดูดติดไหม ลองเช็คดูสิลองเช็ค
ไม่ค่ะเพราะอันนี้มันติดกัน
มันติดใช่ไหมอ่าลองดู ติดได้ถูกต้อง
เย
แต่ถ้าให้เหมือนกันให้เหมือนกันอันนี้น้ำเงินกับน้ำเงินประกบปล่อยปุ๊บกระเด้งออก
้ ใช่แต่ว่า
ถ้าให้เห็นชัดทำอย่างนี้ ถ้าเห็นชัดเอาดินสอมาร้อย
อันที่สองเขาไม่แถมนะคะ
<laughs> ที่ดินสอที่บ้านเขา เห็นป่ะ มันเรากดลงไปดิลองกด ใช่ไหมมันพยายามผลักออกจากกันป่ะ
มันจะติดได้ถ้าถ้าเราเอามือกด
ถ้ามือกดถ้ามันกดมากๆมันก็สู้ไม่ไหว ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมนี่มันเป็น
แต่มันแต่ลองลองกลับอีกด้านไหมลองกลับขั้วไหมเอาออกมาแล้วกลับขั้วลงไป
ตึ๊ด
มันจะดูดไหมเนี่ย
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
อ่าลองดูเออติดด้วยติดเลยเห็นป่ะ
เออ ติดดูว่าโอ้โห
ถ้าถ้าขั้วเหมือนกันมันจะผลักกันขั้วต่างจะดูดกันนะแม่เหล็กมันเป็นอย่างนี้มีสองขั้ว แล้วนี่อะไรเนี่ยมีชิ้นอะไรดำ
เออ แค่บอกว่าต้องให้มันดูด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 แต่มันหมดหมด
ๆอืมน่าเป็นผงตะไบเหล็กอะไรบางอย่าง
เออ
ไม่พอนะ
ก้อนนี้มันรู้สึกแบบว่าเกาะ
ข้างในเป็นผงเหล็กเนาะ
ผงเหล็กค่ะ
ลองดูดเล่นดูอ่ะลองดูดสิ
แล้วผงเหล็กมีขั้วไหม
ผงตัวเหล็กไม่มีผงเหล็กไม่มีขั้วตัวแม่เหล็กจะมีขั้ว
เย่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 
เพราะฉะนั้นเหล็กนี่มันก็ดูดกับขั้วไหนก็ได้ของแม่เหล็กโอเคไหม
นี่ลองสองอันดีกิ๊กกิ๊ก ดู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  นี่เป็นต้นไม้สองต้นเอ้ย มันใหญ่
อ่ะลองดูนี่นี่ดูดไหมนี่รู้ได้เป็นลูกเหล็ก
มันเปิดได้ไหมคะ
ใช่ไหม เปิดได้ไหม
ไม่ได้
รู้สึกมันจะล็อกไหมนะ เว้อ <laughs> เปิดได้
ตกใจใหญ่ใหญ่ใหญ่เฮ้ยดูนี่สิคะมันติดแล้ว
เปิดได้ อ่ะ อ่ะระวังกระเด็นนะอ่ะลองดูสิครับ
ดีดีดี เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ ฮ่าลองอันนี้ก่อนค่ะ นี่อันนี้ติดทั้งสองด้านสำเร็จนะคะ
เอ๊ะดู ดูสังเกตไหมมันมันติดตรงไหนเนี่ยมันชอบติดแบบแถวข้าง
มันติดตรงปลายปลาย
ปลายปลายนะขั้วขั้วพวกแม่เหล็กมันจะอยู่แถวปลายปลายของมันอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วหนูว่าไอ้นี่มันจะขั้วมันอยู่ไหนนะเนี่ย
อืมคิดว่าอยู่ข้างในเหรอคะ
แล้วลองดูซิลองดูมันจะติดตรงไหน
อยู่ข้างนอก
ไปแตะดูมันจะติดที่ไหนเอาลองมาเอาให้นี่มาแปะมาลอยๆก่อนอ่ะแล้วนี่ไปแตะดูซิ ดูมันดิดมันตูดติดตรงไหน
ลงไปก่อนตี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 มันชอบปลายเหรอคะ
ขอบขอบนะฮะขอบขอบนะ
ขอบขอบตรงนี้ไม่ข้างในที่อยู่ใต้ผิดอ่ะแล้วอันนี้มันก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะคะที่อยู่ว่า
ไม่ใช่ตรงกลางเนาะโอเค อ่ะลองดูสิใช่ไหม
เพราะอันนี้มันกลิ้งอะค่ะเนี่ยมันกลิ้ง
ติดปลายเหมือนกันไหม
พอวางมันก็กลิ้งอะค่ะแต่เนี้ยบางๆมันไม่
โอเค
กลิ้งเลยอะค่ะมันไม่กลิ้ง
แรงแม่เหล็กมันกระจายไปทั่วนะครับแต่มันจะออกมาแถวแถวปลายปลายเยอะมันก็เลย
อ๋อ
มันก็เลยดูดตรงนั้นซะเยอะประมาณนั้นแต่ดูไอ้ตัวนี้สินี่มันคืออะไรเนี่ยอันชิ้นสุดท้ายคราวนี้
ชิ้นสุดท้ายของเราภายในคลิปนี้นะคะ
คือมี มีเนี่ยเดี๋ยวก่อนนี่เขาให้ให้ผึ้งมา
ตาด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 า
แล้วมีแม่เหล็กอยู่สองชิ้น และในรูปที่กล่องเนี่ยเขาบอกให้
เขาให้อันนี้
ให้เอาผูกเดี๋ยวลองดูซิมันเดี๋ยวแกะผึ้งมาก่อน ให้เอาเนี่ยสองอันนี้ไปอยู่ห่างๆกันไว้ อ๋อ พอมันไปอยู่ใกล้ๆมันมันถูกดูดมากๆแล้วมันหมุนๆเป็นผึ้งมันหมุนๆนั่นเอง
โอ้
อ่า อ่าเดี๋ยวลุงเมื่อกี้ดรโก้บอกว่าจะบอกว่าทำไมมีขั้วใช่ไหม
นี่คือไม้ที่หลังที่ดีโอ
เดี๋ยวแป๊บนึงดรโก้ไปเอาอุปกรณ์เพิ่มนิดนึง
แล้วก็เอาน้ำมาทำไมเหรอคะน้ำเย็นไหมคะ
เดี๋ยว อ่าไม่ไม่เย็นนะปกติจะ
อ๋อ
เอาแม่เหล็กลอยให้ดูนะคะดูว่า
อ๋อ
ทำไมมันเป็นขั้วเหนือขั้วใต้ยังไง ทีนี้มันเป็นเหล็กแม่เหล็กมันหนักใช่ไหมถ้าจมปล่อยในน้ำไปปุ๊บจมเลยใช่ไหมทีนี้เราเอาทำเรือให้มันก่อนเรือเล็กๆเป็นอลูมิเนียมโอเค
คนเหนือ อ๋อ อลูมิเนียม
ช่วยให้มัน
อลูมิเนียม
ลอยเป็นเรือเล็กๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำก่อน
เออถ้าคนสมัยก่อนเขามาเห็นดอกเตอร์โก้เล่นฟอยเขาคงช็อกนะ
ช็อกแน่นอน
ว่า
เพราะอลูมิเนียมเมื่อก่อนหายากมากไง หนูรู้ไหมที่อเมริกานะเขามีอนุสาวรีย์สำหรับประธานาธิบดีคนแรกเขาเขาเรียก
ค่ะ
ประธานาธิบดีคนแรกเขาชื่อวอชิงตัน แล้วเขามีเสาสูงเลยนะสูง
อืม
ไม่รู้หลายสิบหรือร้อยเมตรอะไรเนี่ยแหละสูงเลยล่ะแล้วตรงข้างบนนะมันเป็นแหลมๆ ไอ้แหลมๆเขาเอาโลหะที่มีค่าที่สุดตอนนั้นมาแปะไว้มันคืออลูมิเนียม
ฮะ
<laughs> เป็นแท่งอลูเป็นอลูมิเนียมสามเหลี่ยมเป็นพีระมิดข้างบน นั่นแหละเมื่อก่อนมันอลูมิเนียมแพงกว่าทองอีก ใช่แล้วโอเค อ่ะเดี๋ยวดูว่ามันลอยไหมเนี่ยเรือเราใช้ได้ลอยต
ลอย่
อมาเราเอานี่ลอย
เด็กจิ๋วอยากเป็นคนปล่อยเรือ
โอเคอ่ะค่ะลงปล่อยลงได้
เด็กจิ๋วอยากปล่อย
อ่ะค่อยๆปล่อยลงไปนะวางไปเฉยๆ
ดี
โอเคอ่ะอยู่นิ่งๆก่อนรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ มันเริ่มขยับไหม
ทำไมมัน
อ๋อ อ่ะมาตรงกลางหน่อยนะมาตรงกลาง หนูจะสังเกตว่า เห็นเนี่ยมันอยู่ในแนวนี้ปะ อยู่ในแนวนี้ปะ ถ้าเกิดขยับไปนิดนึงนะเราหมุนลงไปหน่อยนึงนะหมุนบิดออกไป รอแป๊บหนึ่ง มันกลับมาชี้ทางเดิมอยู่ปะ
อ๋อ
ในแนวนี้เออ
เข้าใจแล้วค่ะดรโก้
เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเข็มทิศ มันจะชี้ อ่ะลองขยับแล้วรอไปแล้วปล่อยรอสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะค่อยๆหมุนกลับมาแล้วชี้ในทิศเดิมซึ่งไอ้ทิศที่ชี้ไปเนี่ยที่ไปทางเนี้ย ทางทางหน้าบ้านดรโก้เนี่ยมันเป็นทิศใต้ เห็นไหมว่าเข็มมันขั้วไหนมันชี้ไป ไอ้นี่ขั้วใต้เห็นไหมมันชี้ไปทางทิศใต้
ถ้าเราทำแบบนี้
นั่นแหละทำไมตอนนี้มันไม่ไม่ชี้ทิศทำไมเข็มทิศเราไม่ทำงานแล้วอ่ะ
ก็ดรโก้แอบเอาแม่เหล็กไปไว้
<laughs> ใช่แล้วมันดูดกับแม่เหล็กถ้าเกิดแม่เหล็กอื่นๆอยู่ห่างมันก็จะ ดูดกับแม่เหล็กโลก เพราะตัวโลกเราเนี่ยทั้งโลกเลยนะมันทำตัวทำตัวเหมือนแม่เหล็กอันใหญ่ๆอันนึง
อืมจริงเหรอคะ
เออ ใช่มันเลยเป็นชีมันเลยแม่เหล็กนี้มันเลยดูดกับแม่เหล็กของโลกเองโลกเนี่ยข้างในมันมีข้างในมันร้อนนะตัวลึกลงไปลึกๆอ่ะ ตรงกลางกลางโลกอ่ะมันร้อนอยู่แล้วมันก็เป็นพวกโลหะอะไรเยอะเลย แล้วโลหะเนี่ยตอนโลกมันหมุนใช่ไหมโลหะมันก็หมุนไปด้วยใช่ไหมแล้วมันก็จะมีกระแสไฟฟ้าจากการเคลื่อนที่ของโลหะพวกเนี้ย ไอ้กระแสไฟฟ้าเนี่ยทำให้มีแม่เหล็กสนามแม่เหล็กออกมา
กระแสไฟฟ้า
ใช่
ลากันนะคะที่กินหิวขอไปกินก่อนบ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายไปกินก่อน
สวัสดีครับ